สวัสดีครับ ทุกๆคนนะครับ พี่น้องไกลๆ วันนี้ผมจะมา ลงคลิป เกี่ยวกับเรื่อง มิเนียมนะครับ นี่มิเนียม ขึ้นชื่อว่ามิเนียมนะครับ ก็ราคาดีนะครับอลูมิเนียมเก่าของเก่านะครับ ก็เสียมาก็รับซื้อเป็นของเก่าเสียรีไซเคิล นะครับแต่ ขึ้นชื่อว่าของเก่ามีเนียม แกะยากกินยากที่สุดก็คือมีเนียมแกะนี่แหละครับนี่ครับ มีเนียมแกะแบบนี้ กินยากมากเลยครับ กว่าจะเอาออกได้ ผม ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ นี่มีเนียมในถุงนี่ครับนี่ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาไม่ได้ คัดแยกออกนะครับ นี่ครับ โช้คเหมือนกันครับซื้อมาก็ต้องมาตัด นะครับ แต่ผมเอาไว้ขายยกคันนะครับ เวลาผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาไม่มีโช้ค ผมก็จะประกอบขายส่งยกคันนะครับ นี่ครับโช้ครถ ผมจะไม่แกะ เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับนี่เครื่องมอเตอร์ไซค์ ถ้าผมซื้อมา ไม่ครบ ก็ ไม่มีแต่โครงนะครับไม่มีเครื่องผมก็จะเอาเครื่องใส่ ขายยกคันนะครับ เครื่องมอเตอร์ไซค์ผมมีอยู่ประมาณก็หลายเครื่องอยู่ นะครับผมไม่แกะ ผมจะแกะแต่พวกที่ชิ้นเล็กๆนะครับ ที่ผมซื้อมา ไม่จำเป็นผมไม่แกะ ผมคิดว่าราคาดีนะครับ แต่ไม่ค่อยคุ้ม กับการที่ ผมจะมานั่งแกะนะครับจ้างพนักงานแกะอีกลงทุน ทั้งซื้อทั้งจ้างนะครับ นี่ครับนี่ไม่ใช่ว่ามันจะแกะได้ง่ายๆนะครับ แกะยากนะครับ อันนี้กระบอกสูบนะครับ น่าจะเป็นของรถมอเตอร์ไซค์ นะครับเขาแกะ นี่ครับ เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นมีเนียมครับมีเนียมล้อ โล แต่งใส่เพื่อความสวยงามนะครับ แต่ถ้าตกหลุมเยอะไปก็ ทำให้ล้อเบี้ยวนะครับเบี้ยวนะครับเสีย ซื้อก็แพงครับเบี้ยวนะ นี่ครับนี่ก็ กันครับ ถ้ารั่วบ่อยถ้าเรางัดก็ทำให้เสียนะครับเนี่ย ครับก็จริงอยู่นะครับใส่แต่งเพื่อความสวยงามให้มันเบา นี่ครับแต่ผมว่าถ้าทนจริงๆสู้ล้อแม็กไม่ได้ครับนี่แม็กนี่จะดีแตกนี่แตกนะครับ เพราะว่าหน้าเขาจะทุบนะครับ ทุบเอายางออกผมคิดว่า ทุบเอายาง แบบนี้ก็แกะยากเหมือนกันครับ นี่ครับ งานแกะยากทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ ง่ายนะครับ ที่ง่ายๆก็คือพลาสติก แต่ราคาถูก นะครับ ก็ไปดูย้อนหลังได้ครับงานพลาสติกที่ผมเคย ลงคลิปไว้นะครับ นี่ครับพลาสติก อันนี้พลาสติกสีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ราคาถูกครับ สีขาวไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากสีเทา สีเทาก็คล้ายๆสีขาวขาวก็คือขาว ขาวใสขาวสะอาดนะครับ ไม่ใช่ขาวแบบ นี่สีเทาๆก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ซื้อเป็นสีนะครับ นี่เครื่องซักผ้าที่ผมซื้อมานี่ครับ วันนี้ก็ ถามเจ๊เขาบอกว่าบดส่งกรุงเทพ บดออกมานี่สีนี่ได้แค่9 บาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ แต่ผมคิดว่าเครื่องซักผ้านี่ไม่จำเป็นต้องซื้อแพงนะครับ ใครจะซื้อ ถ้าเกิดว่ามันราคาไม่ดีมันลง ซื้อไปก็เป็น มีเนียม มันจะไปคุ้มอะไรครับไม่ค่อยคุ้มนะครับผมคิดว่า ก็ได้ ก็สีขาวบดออกมาก็กว่าจะบดแล้วก็บดได้ก็เพราะว่า ประมาณกิโลละ10 บาทนะครับ10 กว่าบาทสีขาวถ้าบดออกมา แต่ผมส่งไม่บดนะครับบดก็ไม่ถึง10 บาท แต่ผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็มาขายพวกมีเนียมก่อน มีเนียมทองแดงก่อนนะครับแกะ มีหลายอย่างครับของผม ครับ